สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะชวนมาทำมะขามแช่อิ่มค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ใช้ทำขายนะคะ อัตราของส่วนผสมจะลงไว้ในคำอธิบายใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปอ่านดูได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้ต้มน้ำเกลือนะคะ เตรียมไว้เลย ไม่ต้องรอให้เขาเดือดพล่านนะคะ แค่เห็นน้ำใสๆก้นหม้อเราก็พักไว้เลยค่ะ พักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้งานค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการต้มหรือลวกมะขามนะคะ ในน้ำร้อน สองถึงสาม นาทีค่ะ แนะนำว่าให้ลวกครั้งละน้อยๆนะคะ เอาเท่าที่เราจะตักขึ้นจากน้ำร้อนทันนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นมะขามเราจะเละนะคะ ไม่น่ารับประทานค่ะ พอเอาขึ้นจากน้ำร้อนนะคะ เราก็จะนำไป ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ